ครับก็สวัสดี กับทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็มาพบกับผมปอนจากช่องงานอดิเรกของชาญวุฒิอีกทีนะครับ ซึ่งคราวนี้ ก็จะมาเปลี่ยนอารมณ์การต่อมั่ง ซึ่งหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็ต่อเป็นกันพาที่เป็นงานแท้ของบันไดนะครับ คราวนี้ก็จะ ลองมาเปลี่ยนเป็นประกอบโมจีนกันบ้างนะครับ ซึ่งโมจีนตัวนี้ก็จะเป็นตัว high grade RGM 79S GM Spartan ซึ่งตัวนี้ จะเป็นงานค่ายจีนของ ยี่ห้อหนึ่ง ผมก็ จำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ก็ ซื้อมานานพอสมควรครับ ก็ตั้งแต่ตอนที่มันมีข่าว ออกมาใหม่ๆ ผมก็ เห็นว่าตัวโมก็ราคาประมาณ 200 กว่าบาทก็ลองซื้อมา ดูบ้างก็ แล้วก็ได้ประมาณสัก 5-7 วันมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ แล้วก็ไม่ได้ต่อเลยครับ ก็ ซื้อมาดองไว้นานพอสมควร ซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าตัว GM Spartan เนี่ยก็โดนเรียกว่าพี่จีนหลายๆค่ายนี่ก็เอาไปก๊อปแล้วก็ไปทำ สีสันต่างๆนานาแล้วก็มีหลายเวอร์ชันด้วย ก็ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นแบบโมจีนตัวแรกๆของเจ้า GM Spartan นะครับ เดี๋ยว ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก็มาดูกันก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวด้านหน้ากล่องนี่ก็อาจจะเป็น ก็ position ก็จะคล้ายๆกับพวกกล่องเรียวเกต อันนี้ตัวโม แบบเต็มตัวนี้ด้านตรงกลาง แล้วก็มี ด้านหลังนี่ก็แต่งรูป เพิ่มเติม อันนี้ก็เป็นโลโก้ยี่ห้อครับยี่ห้อ X X อะไรก็จำไม่ได้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็เป็นชื่อ high grade RGM 79 GM Spartan HG ต่อ1 1ต่อ1 444แล้วมาดูด้านกล่องฝั่งนี้ก็ เป็นอีกรูปหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นโมเต็มตัว ก็มีเป็นภาษาจีน ซึ่งสติกเกอร์อะไรก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็น pose action ต่างๆ แล้วก็พวก อาวุธที่ให้มาก็มี beam saber 2วงดาบ2 beam saber 2อัน ตัวปืน มีด แล้วก็ฝากตัวด้าม beam saber แล้วก็มือให้มา2คู่ แล้วก็2คู่เป็น กำคู่หนึ่งเป็นเหนี่ยวไกคู่หนึ่งเหนี่ยวซ้ายเหนี่ยวขวา แล้วก็เป็น มือแบอีกข้างหนึ่งเป็นมือแบด้าน น่าจะเป็นโอเคเป็นด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็น pose action ต่างๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับชึบตัวกล่องก็จะยับยุยี่หน่อยเพราะว่า มันก็มาจากจีนนั่นแหละโอเค ก็ มีถุงนึ่งอันนี้ก็ นี่ก็ถุงนึ่ง มีชิ้นใส่ มีชิ้นใส่ให้มาด้วย อีกถุงนึ่ง น่าจะโอเค และก็ อีกถุงหนึ่งอันนี้จะเป็นแผงใหญ่หน่อย แล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคู่มือ ก็ตัวคู่มือนี่ก็จะเป็นแบบ หน้าขาวดำทั้งสีเลย ก็มีประมาณ8หน้าเป็นแผ่นพับอย่างนี้เลย แล้วก็ โอเคด้านนี้ก็ อันนี้ก็ หน้าปก ถ้า หน้าปกนี่ก็จะเขียนว่า XF-79S แล้วก็ตัวโลโก้ยี่ห้อ น่าจะเป็นยี่ห้อ XF นี่แหละ แล้วก็วิธี แล้วก็แบบคำ น่าจะเป็นการแนะนำการประกอบแล้วก็ <laughs> เป็นภาษาจีนหมดเลย ถ้า ตัวนี้ เดี๋ยวเราดูแผงกันเพิ่มเติมนะครับผม ครับผมก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวจำนวนแผงก็จะมี เป็น ตัวเกราะตัวแผงนี่ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแผงพวก ชิ้นอาวุธแล้วก็พวก เป็นอาวุธโครงในแล้วก็ส่วนข้อต่อต่างๆอันนี้ก็อีกอันหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน จะเป็นแผงแบบสีจะออกดำๆแล้วก็ เป็น3แผงตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวแผงที่เป็น PC แผงหนึ่ง ซึ่ง PC ก็ดูจะแข็งๆหน่อยโอเค แล้วก็ ตรงนี้ นี่จะเป็นสี เป็นแผงสีเขียวซึ่งจะตัวเนี้ยน่าจะเป็นส่วนหัวแล้วก็ ส่วนตรงที่เป็นเกราะ เป็นเกราะอก โอเคสีเขียวจะเป็นแบบเหมือนสีเขียวทหารเลย แล้วก็แผงนี้ก็จะเป็นแบบ ส่วนเกราะ ด้าน ท่อนล่างแล้วก็มี เกราะไหล่แล้วมีเกราะมีขาแล้วก็พวก อาวุธนิดหน่อยส่วนตรงนี้แล้วก็ อีกแผงหนึ่งก็เป็นเกราะขาเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นแผงสีดำอันนี้ ก็ มีแซมอันนี้ก็จะเป็นแซมบางจุดอย่างพวกเอวพวกตรงเป้าหรือคออะไรพวกนี้ แล้วก็แผงสีเขียวอัน เป็นน่าจะเป็นเกาะส่วน แขนต้นแขนกับน่องนะครับแล้วก็ มีแผงชิ้นใสอันเนี้ยก็จะเป็นแบบ ไว้ติดกับลูกตาแล้วก็ ด้าน ที่เป็นเลนส์ครอบตาแล้วก็ เป็นตัวเลนส์ที่หัวอันนี้ให้มา2อันเลย แล้วก็ชิ้นส่วนสีแดง ซึ่งเนี้ยไว้ ปิดตรง ท้อง ให้มาชิ้นหนึ่งแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นแผงฐาน ให้แผงฐานมาด้วย ก็ และ แล้วก็แผงอันอีกอันก็จะเป็นวงดาบ beam saber ให้มา2อัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ ก็เอาไว้ ติดตรงส่วนที่เป็นเลนส์แล้วก็ detail บางจุด และอันสุดท้ายนะครับก็อันนี้ให้ decal น้ำมาด้วย ก็เรียกว่าเอาไปสามารถเป็นพวก detail เป็นรายละเอียดอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นลายพรางด้วยก็สามารถ เอาไป ตัดแล้วก็ติดที่ตัวโมได้เลย เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่าแล้วกันครับไม่ให้เสียเวลา ครับผมก็ประกอบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า GM Spartan ตัวนี้อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับเนื่องจากคลิปนี้ก็ ที่ถ่ายไปก็เกิดมีปัญหาทำให้ ตัวคลิปนั้นไม่มีเสียงผมเลยจึงจำเป็นต้องอัดเสียงทีหลังนะครับซึ่งตัว โมนะครับก็จะ ของผมก็ประกอบเรียบร้อยก็ทำการติด decal น้ำแล้วก็ตัดเส้นในบางแล้วก็แต้ม marker ในบางส่วนนะครับก็ตาม คลิปที่เห็นเลยก็จะเป็นจุด เลน ที่ไหลแล้วก็พวก ชิ้นด้านในดวงตาผมก็แต้มเป็น marker สีเงิน ตรงไหล่ก็เป็นแต้มเป็น marker สีทอง แล้ว decal อันนี้ก็จะมาเป็นจุดขยับนะครับก็ตัวเคาะหัวนี่ก็ดอกเด็กได้เป็น ball joint นะครับ เงยขึ้นเงยลงได้ แล้วก็หมุนจะติดนิดนึง เงยก้มเงยก้มเงย ก็ตัว บนตัวจุดขยับที่คอก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลย แล้วก็ ตรงแขนก็โยก ออกมาได้เป็นบอลจอยเหมือนกัน ก็ โยกมาแล้วก็หมุน หมุนได้รอบนะครับผม ตรงไหล่ด้านซ้ายนี่ก็จะเหมือนเป็นชิ้นเป็นชิ้นโล่ก็ขยับก็มีสามารถขยับขึ้นลงได้แล้วก็เปิดได้นะครับ แขนก็ กางได้ประมาณนี้เลยครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ด้านซ้ายจะติดตรงโล่นิดนึง ตัวต้นแขนก็สามารถหมุนได้นะครับ เป็นแกน แล้วก็ ส่วนข้อศอกก็สามารถพับได้ ประมาณหนึ่ง ตรงที่เกาะไหล่จะมีชิ้นห้อยอยู่นะครับ ก็ ซึ่งอันนี้จะต้องระวังพอสมควรเพราะว่ามันสามารถหลุดได้ ถ้าเราขยับแรงๆมันก็หลุดได้เหมือนกัน แต่ถ้าเขย่าอย่างนี้มันก็ไม่หลุด ก็ที่ช่องที่มือนะครับ ก็จะเป็นสำหรับใส่มือจะเป็นบอลจอย สามารถเอามือที่มี เอาชิ้นส่วนมือที่มีมาให้เสียบเข้าไป เล่นได้เลยนะครับ ก็แต่เนี้ย ผมก็หยอดเป็นวัสลีนไว้เพื่อทำให้ ตัวมือที่ใส่นั้นหมุนได้ลื่นง่ายขึ้น เดี๋ยวนี้ก็ใส่มือนะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ผมก็ใส่ทั้งสองมือเลยนะครับ ก็ มือที่ใส่เนี่ยจะเป็นชุดจะเป็นมือกำแบบคู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น มือแบบเก่าก็คือเวลาใส่อาวุธนะครับ ก็ต้อง ถอดชิ้น นิ้วมือออกมาก่อนแล้วถึงจะใส่อาวุธเข้าไปได้ แล้วค่อยประกอบ นิ้วมือกลับไปอีกที มันจะไม่เหมือนกับ โมใหม่บางรุ่นที่อันนี้ก็จะเป็นจุดขยับที่เอวนะครับ ก็ ตรงเอวเนี่ย มันจะเป็นบอลจอย อันนี้ก็ ถ้าขยับ เยอะเกินไปมันก็หลุดได้เหมือนกันแล้วนี่ก็มีบอลจอยอีกชั้นหนึ่ง ทำให้ตัวหุ่นหมุนเอวได้ขึ้นมากขึ้น น็อกเด็กล็อกเด็กตามรูปนี้เลย กระโปรงก็เปิดขยับได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นแบบ ต้องผ่ากลางถึงจะสามารถขยับแยกกันได้นะครับผม ส่วนกระโปรงด้าน อันต่อไปกระโปรงด้านข้างด้านซ้ายก็จะเป็น กระโปรงธรรมดาส่วนด้านขวาก็จะเป็นกระโปรงที่มี detail ติดลูกระเบิดเอาไว้ ซึ่งตรงกระโปรงที่มีลูกระเบิดเนี่ยมันจะไม่มีลูกเล่นทำให้ไม่สามารถเอาลูกระเบิดออกมาเล่นได้นะครับ ก็เสียดายนิดนึง อันนี้ก็จะมาตรงที่เป็นจุดขยับขาก็ ตัวขา ก็มีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าตรงขา ตรงจุดขยับขาเนี่ยสามารถหมุนตามรูปอย่างนี้ได้เลยนะครับตามคลิปนี้ได้เลย และตัวขานี่ก็จะเป็นแบบแกนเสียบ และก็ในช่วงนี้นะครับก็ตัวโมเนี่ยผมยังไม่ได้ทำการคว้านรู เลยทำให้เวลาขยับกระโปรงหรือขาเนี่ยทำให้ตัวชิ้นกระโปรงหลังเนี่ยหลุด บ่อยมากก็เลยทำให้ เกิดเป็นเหตุการณ์ตามคลิปเลยนะครับผม ก็เรียกว่าวุ่นวายกันพอสมควรเลย นี่ก็จะเป็นการขยับ ตรงจุดเชื่อมขาอันนี้สามารถหมุน ยกซ้ายยกขวาได้ อันนี้ก็ต้อง นี่ก็ ตัวขาก็เสียบเข้าไปตรงๆได้เลย ทั้งซ้ายทั้งขวา ฮึบขยับซ้ายขยับขวา ยกขึ้นยกลง อันนี้ก็จะเป็น จุดขยับของขาก็ต้นขาหมุน หมุนได้แล้วยกเตะได้ประมาณนี้เลย ก็ยกได้ไม่สูงเท่าไหร่ เตะหลังติดกระโปรงหลังกระโปรงหลังไม่มีจุดขยับ พับเข่า ก็ชิดได้ประมาณนี้เลยครับผม ตรงนี้ก็ มาที่ส่วนเท้านะครับก็ อันนี้ก็จะมีหลุดจากเบ้าอีกทีนึง แต่อันนี้ไม่เป็นไรก็เสียบเข้าไปใหม่ได้ครับผม เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวเท้าก็ เงาะ ก็สามารถดันไปข้างหน้า ยกซ้ายยกขวา แล้วก็โยกกลับมาข้างหลังได้แล้วก็ ยกได้แบบนี้เลยครับผม อันนี้ก็ แทบจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นปกติทั้ง เท้าซ้ายเท้าขวานะครับส่วนใต้เท้านี่ก็จะมีดีเทลก็ผมก็ตัดเส้นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะ หลวมๆนิดนึง แต่ถ้าขยับโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับผมตัวกระโปรงเนี่ย ผมก็ซ่อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่ก็จะตั้งไว้ก่อน อันนี้ก็จะมาเป็นลูกเล่นอาวุธครับผมซึ่งที่ติดอยู่ที่ด้านไหล่ด้านขวานะครับจะเป็นแบบ มันจะเป็นตัว missile นะครับก็ อันนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งไหล่ซ้ายไหล่ขวา เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยแล้วก็มันจะมีชิ้นปิดมาให้2ชิ้นไว้ใช้ปิดที่ ตัวไหล่หรือติดที่ใช้ปิดที่ตรงแขนได้ครับผมส่วนตรงแขนเนี่ย บนไหล่จะเป็นตัว missile ส่วนตรงแขนนะครับจะเป็นตัว beam saber ซึ่งดีไซน์2อันเนี้ยก็จะคล้ายๆกันเลยแต่ถ้าเป็นตัว missile เนี่ยตรงรูตรงเนี้ยมันจะเป็นรูตันๆจะไม่สามารถติดตั้งเอฟเฟกต์อะไรได้ อันนี้ก็สลักก็ใส่ ที่ตัวติดตั้ง ตามนี้ได้เลยครับผมมันจะมี2อัน ส่วนอันต่อมาก็อาจจะเป็น beam saber ใช้วิธีติดตั้งเหมือนกับตัว missile เลย แต่เนี้ยก็คือตรง ก็จะมีรูสำหรับไว้เสียบเอฟเฟกต์ดาบ beam saber ก็ สามารถเลือกติดได้ว่าจะติดไว้ที่ มือซ้ายมือขวาหรือว่าจะติดไว้ที่ไหล่ซ้ายไหล่ขวาก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบครับผมอันนี้นี่ก็มีชิ้นปิดเหมือนกัน นี่ครับตามรูปนี้ตามคลิปนี้เลย ก็อันเนี้ยก็เอาตัวเอฟเฟกต์มาติดแล้วนะครับก็ ตัว beam นี่ก็สามารถเอามาติดเล่นเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะถอดตัว beam saber ออกมาใส่ไว้ที่มือ ได้แบบนี้เลยครับผม ซึ่งตัวมือก็อย่างที่บอกไว้ไม่สามารถใส่โดยตรงได้ก็ต้อง ถอดตรงชิ้นที่เป็นนิ้วออกมาก่อน นี่ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ต้องใช้ ต้อง ถอดนิดนึง เวลาใส่ก็จะยุ่งยาก นิดนึงเพราะว่าตัวเดือยเสียบมันค่อนข้างเล็ก เวลาจับก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นี่ก็ใส่กลับไปแล้ว ครับผมก็สามารถ นี่ก็ติดตั้ง มุมดาบเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ต่อมาก็อย่างที่บอกครับตรงจุดกระโปรงด้านขวาจะเป็นแบบลูกระเบิดก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรทั้งสิ้นครับผม นี้ตรงส่วนหัวด้านซ้ายนะครับตรงที่เป็นท่อๆเนี่ย ในข้อมูลมันจะเป็น เหมือนปืนเครื่องยิง กระสุนควันเอาไว้ใช้พรางตัวนะครับผม ส่วนด้านหลัง backpack นี่ก็อาจจะเป็นมีดนะครับซึ่งใส่ในปลอกแล้วก็ติดตั้งไว้ที่ด้านหลัง backpack ครับผมก็มีจุดขยับเป็น ball joint ขยับได้ตามคลิปเลยครับสามารถถอดออกมาได้ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชิ้นปิดนะครับเป็นชิ้นปิดเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะ ตัวมีดนี่ติดเป็นด้าน ซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แล้วแต่เราหรือไม่ก็ ไม่ติดทั้งคู่ก็ได้แล้วก็เอาตัว ชิ้นปิดอีกชิ้นมาปิดก็ได้ครับผม แล้วก็ตัวมีดนะครับก็สามารถ ดึงออกมาจากฝักได้เลย นี่ถอดออกมาแล้วนะครับ มันจะดึงง่ายกว่า วิธีใส่ก็เหมือนกับบีมเซเบอร์เลยก็ถอดนิ้วออกแล้วก็ใส่ เข้าไปแทน นี่ก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับก็ ถือมีดมาก็เท่พอสมควรเลย นี่ก็จะ อันนี้ก็อาวุธชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวปืน minigun ซึ่งปืน minigun นี่ก็ผมก็ติดตั้งเป็นนิ้ว แบบจับไกปืนนะครับตัว minigun เนี่ยมันก็จะมีปืน มันก็จะมีด้ามจับสองด้ามก็มีด้ามจับด้านล่างสามารถนี้สามารถหมุนได้ครับผม และตัวปืนนี่ก็เป็นแบบสองกระบอก มีสองกระบอกในตัวเดียวก็มีปืน เป็น minigun ด้านบนแล้วก็ปืน ข้างล่าง อีกทีนะครับก็ นี่ก็จะเป็นจุด detail นะครับผม ปืนด้านล่างก็มีด้านบนก็มี ตัวอันนี้ตัว scope นี่ก็ตัวกล้องนี่ก็สามารถ ปรับองศาได้ครับผมว่าจะให้กล้องตั้งหรือยังหรือ นอนยังไงส่วนตัวกระบอก minigun เนี่ยสามารถหมุนได้ครับผม ก็สามารถหมุนได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแต่นี้ผมก็ อันนี้ก็จะหลวมๆหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น magazine นะครับ ตัว magazine นี่ก็จะให้มา2อันก็อันนึงก็เอาไปติดที่ปืน ที่ตัวปืนครับผมอีกอันก็ เราสามารถติดตั้งได้ว่าจะเป็นแบบ ใส่ magazine 2อันไปเลยอันนึงก็ติดที่ปืนอีกอันก็ใส่กับตัว ใส่เป็น magazine สำรองได้ก็เป็นแบบนี้เลยครับผม ตัว magazine ก็สามารถดึงออกมาจากที่ เก็บได้ตัวที่เก็บนี่ก็สามารถพับได้ครับผม ถ้าในกรณีเราใช้ magazine เดียวเราก็เอาไป ตัว magazine นี่ไปติดที่ ต้องเอา magazine ติดที่ตัวเก็บก่อนครับถึงจะสามารถปิดได้ อันนี้ ก็ต้องใส่กับตัวเก็บแบบนี้ก่อน นี่ก็ถอดออกมาแล้วก็ ติด magazine ที่ ติดอยู่กับที่เก็บมาติดตรงมาพับติดได้เลย เป็นแบบนี้เลยครับผม อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนสำหรับ เก็บตัว magazine ครับซึ่งอันเนี้ย จะต้องเอาไปติดที่กระโปรงด้านหลังของตัว GM Spartan ครับผม แล้วตามภาพมันจะมีเดือย เฉียงๆแบบนี้ก็เอาไปเสียบที่กระโปรงด้านหลังได้เลยครับผมมีให้แค่2อัน นี่ก็ติดตัวติดตั้งที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย ก็เราก็สามารถเอาตัว magazine นี่มาติด มาเสียบติดได้เลยครับผมทั้ง2อัน ครับผมก็เอามายืนเทียบแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อาวุธและชิ้นส่วนที่ให้มาครับผมเป็นของตัวจิมสปาร์ตันนี้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เป็นอะไหล่เหลือๆครับผมก็ อาจจะเป็นชิ้นจะมีทั้งชิ้นที่ ซ้ำกัน ก็จะมีเป็นพวกชิ้นซ้ำกันนะครับแล้วก็เป็นพวก มือที่ให้มาก็จะ ก็ตามกล่องเลยครับผม และก็จะ ส่วนมือ ถือไกปืนเนี่ยก็อย่างที่บอกมีทั้งมือ ซ้ายมือขวาซึ่งมือซ้ายเนี่ยก็จะเอาไว้จับตัวคลิปปืน มินิกันที่อยู่ด้านหน้าครับผมก็เวลา ก็สามารถทำโพสท่าเท่ๆเวลาถือปืนมินิกันแบบสองมือได้ครับผม และมือหนึ่งที่ให้มาก็จะเป็น มืออะไหล่เดิมของตัวจิมสไนเปอร์2ครับผม ซึ่งมือเนี้ยอาจจะเป็นมือเหนี่ยวไกปืน เหมือนกันแต่ว่าตรงข้อมือเนี่ยมันจะเอียงหน่อยเพราะว่าตัวจิมสไนเปอร์2เนี่ย มันถือเป็นปืนไรเฟิลแบบยาว มือก็เลย ถูกออกมาให้เอียงแต่ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมก็ใช้ด้วยกันได้ครับผม แล้วก็อีกถัดมาก็จะเป็นชิ้นเหลือๆครับผมที่ไม่ได้ใช้ซึ่ง ชิ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น อะไหล่ที่เหลือมาจาก part ของตัวจิมสไนเปอร์2ครับผม ก็ซึ่งเราจะไม่ได้ใช้ชิ้นพวกนี้เลยแล้วก็จะเป็น ซึ่งแน่นอนถ้าตัวของแท้ก็จะมีชิ้นเหลือแบบนี้เหมือนกัน และอันถัดมาก็จะเป็นจะเป็นฐานตั้งก็อันนี้จะเป็นฐานแบบมินิก็สามารถ ประกอบได้ง่ายและก็ใช้งานง่ายครับผมก็แต่ว่าตัว องศาการขยับก็จะน้อยแต่จะมีจุดเด่นตรงที่อาจจะมี ตรงขาตั้งฐานเนี่ยจะมีรูให้เสียบเอาไว้ติดพวก เอฟเฟกต์หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ครับผม และก็เวลาเอาตัวจิมสปาร์ตันติดฐานก็สามารถเสียบ ตรง เบ้าที่ใต้กระโปรงได้เลยครับผม ก็ในเวลาที่เราต้องการจัดท่าแบบท่าบิน หรือท่า pose action กลางอากาศอะไรพวกนี้ ก็สามารถช่วยได้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งแล้วนะครับ ก็มีนิดนึง แล้วก็สุดท้ายนะครับตรงที่กระโปรง ชุดชิ้นกระโปรงหลวมๆเนี่ย ก็เรียกว่าผมก็ได้กลับเอาไปแก้ไขโดยการใช้สว่านมือคว้านตรงรูที่เป็น จุดเสียบกระโปรงนะครับให้ เนื้อให้รูมันกว้างขึ้นเพื่อจะได้ เวลาเสียบขยับเนี่ยมันจะไม่ดันจนเบ้าหลุดครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถือว่าทำค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรเพราะเนื่องจากเจอปัญหาทั้งตัวโมเองแล้วก็ ปัญหาการถ่ายคลิป ด้วยครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับ คลิปถัดไปที่จะ เอาของเล่นมาอวดอีกทีนะครับก็ จะเป็นอะไรก็คอย ก็เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ ช่องโดยตรงได้ครับผมก็สำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอตัว ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ